นี่คือหน้าตาไก่ที่แม่น้อยหมักนะคะแม่น้อยนึกว่าแต่กดอัดสูตรวิธีการหมัก <laughs> ลืมค่ะพี่น้อง นั่งเว้าอยู่คนเดียวบอกสูตรผสมนั่นสูตรผสมนี่นะคะ อ่ามาบางทีนึงก็คือเรียบร้อยค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือไก่หมักของแม่น้อยก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มีแค่รสดี อ่าขมิ้นกระเทียมผงนะคะ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีกระเทียมสดค่ะแม่น้อยก็ใส่กระเทียมผงค่ะแล้วก็อ่ารสดีก็บ่หลายค่ะอย่างละหนึ่งช้อนนะคะเนาะรสดีหนึ่งช้อนกระเทียมผงหนึ่งช้อนค่ะกับขมิ้นประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่นม นมประมาณสองช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำมะพร้าวมะพร้าวกะทินะคะกะทิสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอส ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะหมักผสมกันค่ะ นี่คือหน้าตา ที่ออกมาแบบนี้ค่ะแม่น้อยก็หมักทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นแม่น้อยจะไปย่างค่ะกะสิเอาเข้าตู้อบก่อนค่ะเพื่อจะให้เพิ่นสุกก่อนประมาณนึงบ่ถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่อยเอาไปย่างทีนึงนะคะเพราะว่าถ้าเอาไปย่างเลยในเตาย่างอยู่นี่เพิ่นก็จะบ่สุกฝรั่งเพิ่นจะบ่กินค่ะเมื่อเห็นไก่ออกสีชมพูนิดๆเพิ่นจะบ่กินค่ะ แม่น้อยขออนุญาตห่อแล้วก็เข้าตู้อบกันเด้อค่ะ หลังจากนั้นแม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเบอร์เกอร์ต่ออะไรล่ะลูก แม่น้อยมาเฮ็ดเบอร์เกอร์ต่อค่ะผู้บ่าวเพิ่นหิว ค่ะกะนี่อันนี้คือเนื้อนะคะเนื้อเนื้อเนื้อบดนะคะแล้วก็สิมาใส่ส่วนผสมก็คือ อ่า กระเทียมกระเทียมผงนะคะ กระเทียมผง ใส่ลงไปกาประมาณอยู่ประมาณช้อน ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย พริกไทยขาวค่ะ อ่าผงนะคะแม่น้อยกาประมาณเอาค่ะพี่น้องแม่น้อยกาประมาณเอาที่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ครอบครัวแม่น้อยค่อนข้างที่จะมักอ่าพริกไทย พริกไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่มันเป็นคล้ายๆกับรสดีค่ะมันเป็นแบบออกรสผัดเผ็ดนิดๆนะคะ ก็แม่น้อยใส่ลงไปประมาณอยู่ที่ หนึ่งช้อนชาคือกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะแม่แม่น้อยกาเอานะคะ ค่ะอันนี้ก็คือรสดีบ้านเฮาค่ะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะหลังจากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ ซอสน้ำมันหอย ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ บ่ใส่หลายค่ะเพราะว่ามีหลายซอสแล้วนะคะเนาะ ค่ะแม่น้อยก็จะใส่ไข่ไปหน่อยนึงค่ะ ไปเพื่อ แม่น้อยบ่ตีนะคะแม่น้อยก็จะค่อยพนมกันแค่นึงค่ะเพื่อจะให้อ่า เบอร์เกอร์เฮาแซ่บขึ้นกว่าเก่าค่ะ ค่ะแม่น้อยก็จะใส่ mix herb ทุกอย่างนะคะอยู่นี่นะคะ บ้านเฮาก็สิมีโรสแมรี่นะคะมีแบบซะซะอ่าผักอีตุผักหอมป้อมพวก หลายๆอย่างนะคะร่วมกันค่ะ ค่ะแม่น้อยใส่ เอ่อ herb นะคะสมุนไพรหลายๆอย่างลงไปค่ะ อันที่ใช้บ่ได้ค่ะก็คือแป้งค่ะแป้งเฮ็ดขนมปังหรือว่าแป้งเฮ็ดอ่าเค้กนะคะใส่ลงไปช้อนหรือ สองช้อนค่ะแม่น้อยใส่ไปลงไปก่อนก่อนก่อนช้อนครึ่งนะคะ ค่ะเพราะทุกอย่างเขาร่วมกันแล้วกะ ใส่มือคั่นเลยค่ะ คั่นให้เข้ากันผสมให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ค่ะแม่น้อยขออนุญาตคั่นแป๊บนึงนะคะเด้อ เห็นไหมคะ ถ้าเพิ่นบอถ้าเพิ่นบ่จับโตกันนะคะเขาก็เอาแป้งลงไปอีกค่ะเพราะว่าแป้งเฮ็ดขนมแป้งเค้กหรือแป้งหยังนี่ค่ะเฮ็ดขนมปังนะคะเฮ็ดให้เพิ่นจับโตกันค่ะเวลาเขาไปย่างมันสิบ่แตกนะคะเนาะ นี่ก็คือแบบว่าเรียบร้อยนะคะเพิ่นบ่แตกแล้วนะคะ อันนี้เขาก็เก็บไว้เขาในตู้เย็นค่ะให้ให้ให้เบอร์เกอร์เฮาเซตโตค่ะ กะประมาณอยู่สิบห้าถึงยี่สิบนาทีเขาเอามาปั้นล่ะกะเอาไป ย่างกันเลยค่ะ แล้วนายก็สิ มาเนี่ยค่ะเราจะจะน้อยจะใหญ่เนาะค่ะ ปั้นให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ บ่โฟกัสเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอพอเพิ่นกลมแล้วนะคะ เฮาก็มากดนะคะ กดให้แบนๆนะคะเนาะ แบบนี้ค่ะ แล้วแต่สิมักใหญ่มักหนาค่ะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพิ่นเพิ่นหน้าแตกกันค่ะเฮาก็เอามือตะล่อมตะล่อมให้เป็นเป็นจับก้อนกันเป็นกลมๆนะคะเนาะ แบบนี้ก็แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะคะ จอนแซ่บปะลูก เดนิส ฟุตบอลทีโอ แบบเรียบง่ายค่ะ พี่น้องบ่มีน้ำจิ้มค่ะ มีแต่แบบ อืมฟุตบอลจอน กินลูกกิน แต่งตัวเองค่ะ ผู้บ่าวจอนแต่งตัวเองค่ะ คนกำลังนอนตื่นค่ะ อืมอะไรล่ะลูกอืม อืม อืม งอแงค่ะ เวลาตื่นใหม่ หืมอะไรลูก แซ่บปะลูก หืมลูกหลาหิวปะลูก บ่ โอ้ลูกหลาหิว Yes, done.
Huh? No, yeah, nah.
One skin.
It's no skin because this is the one that the skin got ripped off.
I know. Him try the skin.
That's a bit here. Skin. Hot, hot now, careful.
Hot, hot. Over mark. Um. เอาไหมทำตามใจ เอ๊ะ ลงมาไม่ใช่ตกหมดเลย อืมตก อืมลงมาไม่ใช่ตกเออ